กลับมาในช่วงที่ 3 ครับ คุณผู้ชมครับ ยังอยู่กับผมการุณชังประยูรครับ
ค่ะ
คุณลัคนาเปล่งนาราทิพย์และเภสัชกรหญิงวิจิตราตรงสิริครับ
ค่ะ
คุณเชอรี่ครับ คุณลัคนาครับ ช่วงนี้ครับ
ค่ะ
เราจะมาตอบคำถามนะครับ ที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาทางอีเมล address ครับทาง
ค่ะ
giffme5@giffarinechannel.com ครับ ไปที่คำถามข้อแรกเลยครับ
อยากทราบมากดิฉันแอบอ่านแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่า
ครับ
<laughs> ลูกของเขาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบรับประทานอาหาร
อืม
คือทานวันละแค่2มื้อเองอะ เออนั่นน่ะสิเขาบอกว่าบางวันนะมื้อเดียว
ครับ
บังคับยังไงก็ไม่ยอมทานถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะพี่เชอรี่คะจะมีผลต่อสมองไหมเพราะว่าอยู่ในวัยกำลังเรียน
มีแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อร่างกายขาดอาหารก็จะส่งอาหารไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ
ค่ะ
เนื้อสมองก็เจริญไม่เต็มที่
อืม
ครับ
ค่ะ
พอเนื้อสมองเจริญไม่เต็มที่การเรียนรู้มันก็เรียนรู้ได้น้อยกว่าคนที่มีเนื้อสมองมากกว่าค่ะ
อืม
ครับ
เออสาเหตุของการที่ไม่รับประทานอาหารคืออะไรเอ่ย ชอบทานขนมเหรอ
อาจจะชอบทานขนมหรือคุณพ่อคุณแม่
ไม่เขาอาจจะทานสองมื้อเหมือนผมหรือเปล่า ผมทานสองมื้อเหมือนกัน
มื้อหนึ่งเนี่ย8 โมงเช้าถึงบ่ายสอง
<laughs> บางทีคุณพ่อคุณแม่แบบไม่เตรียมอาหารให้ลูกให้ลูก
ฮะ
อ๋อ
หากินเองก็มีนะคะแล้วก็
เขาเลย
อืม
มาบ่น
ติดเนาะ
แล้วเขาก็ติดว่าเขาก็ไม่กินก็ได้เพราะขี้เกียจเด็กสมัยนี้ขี้เกียจ
ครับไม่แต่ ผมเคยเห็นน้องๆเนี่ยฮะที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาบางคนไม่ค่อยทานอาหารหรือทานแค่2มื้อเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
1เนื่องด้วย
ความเร่งรีบ
กระแสสังคมเนี่ยในเรื่องของความสวยความงาม
อ๋
อ
เป็นตัวกำหนดื
อ
ม
ว่าฉันต้องหุ่นแบบนี้ฉันต้องผอมแบบนี้ฉันต้อง
ผอม
อืม
สวยแบบนี้แต่คราวนี้
อืม
มันจะมีผลในเรื่องของสมองด้วยใช่ไหมครับ
โอ้มีผลแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
การขาดอาหารในวัยเจริญเติบโตในวัยที่
ครับ
อืม
ร่างกายต้องพัฒนาต้องพัฒนาทุกส่วนนะคะทั้ง
ครับ
ค่ะ
ร่างกายแล้วก็สมองถ้าขาดอาหารสมองก็ไม่พัฒนาเหมือนกัน
ครับ ครับ
อา
จริงๆน้องต้องเข้าใจนะฮะว่าถ้าน้องไม่กินเนี่ยน้องจะไม่สวย
เออจริงนะ
ใช่ไหมผู้หญิงฉลาดเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ
ใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการดูแลตัวเอง
พี่เชอรี่ค่ะอันนี้ถามต่อนิดนึงค่ะ
อืม
ค่ะ
เขามีโรคเบื่ออาหารไหมสมมติว่าน้องคนนี้บอกว่าพี่ๆอ่ะดูทางทีวีพี่ใส่ร้ายหนูอ่ะหนูเป็นโรคอ่ะ
เออ อันนี้
เออ
ตอบแทนน้อง
อืม
แทน
โอเค
มันมีนะคะโรคเบื่ออาหารแต่ว่าเป็นโรคที่เกิดต่อเนื่องจากพฤติกรรม
ค่ะ
อืม
อืม
พฤติกรรมที่แบบว่าพยายามงดอาหารงดอาหารไปเรื่อยๆจนเบื่อเพราะสมองก็
ครับ
อ๋อ
จะเรียนรู้ว่าก็กินน้อยลงได้กิน
ค่ะ
อืม
น้อยลงเพื่อที่จะอยู่ให้ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ไม่อยากกิน
ก็ต้องแก้ไขด้วยการกินกินเป็นมื้อเล็กๆดีไหมคะ
กินให้ กินมื้อเล็กๆกินอาหารที่มีประโยชน์ก็ถ้าไม่อยากอ้วนก็อย่ากินไขมันอย่ากิน
อา
อืม
แป้งนะคะเน้นโปรตีนเน้นผักเน้นวิตามินพวก
ครับ อืม
อืม
เนี้ยจะดีกว่าค่ะ
ทานสลัดไก่
ได
แต่น้ำสลัดเป็นครีม
้สลัดกุ้ง
ข้นเชียว
<laughs> ออกกำลังกายอะไรอย่าง
อา
ครับ
เงี้ยค่ะ
ก็คือว่าคุณแม่ท่านนี้นะคะให้เริ่มต้นจากการให้น้องเนี่ยรับประทานอาหารเป็นมื้อเล็กๆก่อนเนาะอาจจะเริ่มต้นจากเป็นนมอะไรอย่างงี้ก็ยังดีนะ
ครับ ครับ
ก็ยังดีค่ะ
อืม
ก็ยังดีกว่าไม่ทานอะไรเลยแบบนี้
แล้วก็เน้นโปรตีนอร่อยอร่อยกลิ่น
ครับ
เนาะ
หอมๆอะไรเงี้ยค่ะกลิ่น
อืม
ครับ
หอมๆเดี๋ยวเด็กก็อยากทานเอง
จริงๆอาหารที่ อร่อยอร่อยน่ารับประทานเนี่ย มีเยอะมากเลยนะ
โอ้โหดิฉันห้ามใจไม่เคยได้แล้วไม่ต้องว่าแต่เด็กเลย
เยอะมา ก
เยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
นี่ผมก็ทาน2มื้อเหมือนน้องนะมื้อที่หิวกับมื้อที่ไม่หิว
เรียกตลอดเวลา
อ้าวไปคำถามข้อต่อไปครับคุณผู้ชมทางบ้านท่านนี้ถามว่าสวัสดีครับ
เออค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมส่งมาเป็นฉบับแรกครับ
จ้า
เอ๊ะนี่ส่งจดหมายหรือส่งอีเมลน่าจะอีเมลนะฮะทุกวันนี้ครับผมอ่านหนังสือทุกวันครับรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยผมเองก็หลงหลงลืมลืมง่ายเหมือนกันครับเพื่อนๆผมเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ลองหาอาหารเสริมเนี่ยมารับประทานดูบ้างก็ไม่รู้ว่าจะต้องทานอาหารเสริมประเภทไหนดีอยากจะได้รับคำแนะนำหน่อยครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า
ถ้าจะให้แนะนำก็คือเน้นกลุ่มที่มีผลกับสมองค่ะก็
ค่ะ
ครับ
คือกลุ่มโอเมก้า3นะคะกลุ่มวิตามิน
อ่า
B กลุ่มโคลีนพวกนี้ค่ะแนะนำ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
มีผลกับสมอง
โอเมก้า3นะครับน้องน้ำมันปลา
น้ำมันปลาซึ่งนอกเหนือจากน้ำมันปลาก็มีในน้ำมันพืชเกือบทุกชนิดนะคะ
ใช่
ครับ
โดยเฉพาะพวกน้ำมันวอลนัท
เปิดขวดกินอ่ะอ่ะอ่ะอ๋อ
ไม่ใช่ เวลาทานทำกับคุณแม่ทำกับข้าวให้คุณแม่ใช้น้ำมัน
ทำกับข้าวน้ำมันรำ
อ
พืช
ข้าวเนี่ยก็มีโอเมืก้า 3เหมือนกัน
ม
ครับคุณเชอรี่ครับน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลามันเหมือน
นะคะ
อืม
หรือมันต่างกันไหม
ต่างแน่นอนเลยค่ะน้ำมันตับปลาเนี่ยสกัดจากตับของปลาคอต ตับของปลาคอตซึ่งเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นน้ำมันเมื่อกี้น้ำมันตับปลานะคะน้ำมัน
น้ำมันตับปลากับน้ำ
อ่า
ตับปลาแต่ถ้าเป็นน้ำมันปลาเนี่ยสกัดจากทั้งส่วนทั้งหมดของปลา
มันปลา
ทั้งตัว
เลยค่ะทั้งตัวปลาได้เป็นกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว
เออ ครับ อืม
มากที่สุดก็คือโอเมก้า3แล้วก็
อืม
อืม
พบเยอะที่สุดก็คือในปลาทะเลน้ำลึกค่ะ
อ๋อ
ครับอย่างนี้น้ำมันปลามันก็มีส่วนช่วยอย่างที่คุณเชอรี่บอกช่วยพัฒนาสมองด้วย
สมองอ่า
เรื่องของข้อเข่าข้ออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะในน้ำมันปลาเนี่ยมันจะมีโอเมก้า3 ซึ่งโอเมก้า3ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือ
ครับ ครับ
อืม
DHA กับ EPA นะคะ
ค่ะ
อา
DHA จะบำรุงสมองเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น EPA จะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระลด
อ๋อ
อ๋อ
ไขมันในเลือด
มันก็เลยไป
อ๋อ
ลดข้ออักเสบรูมาตอยด์พวกเนี้ยค่ะ
อุ๊ยอย่างงี้น้ำมันปลาดีมาก
กินอันนี้แหละคุ้ม
น้ำมันปลาดีนะคะ
แต่คราวนี้น้ำมันตับปลาล่ะครับ
น้ำมันตับปลาจะเป็นแหล่งของวิตามิน A กับ D บำรุงกระดูกเสริมสร้างการดูดซึมแคลเซียมบำรุงสายตาค่ะ
ครับ ครับ อืม
คนละแบบ
คนละแบบกันนะ
ค่ะทานได้ทั้งคู่นะคะในเด็กวัยเจริญเติบโตเพราะ
ครับ
ค่ะ
เด็กที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยก็ต้องทั้งบำรุงสมองด้วยแล้วก็บำรุง
ครับ
ค่ะ
กระดูกให้กระดูกแข็งแรงกระดูกยืด
ค่ะ
ครับ
ร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะตัวโ
อืม
ครับ
ต
ค่ะอ้าวข้อต่อไปค่ะเขาบอกว่าการอ่านหนังสือมากไปมีผลเสียไหมคะเพื่อนดิฉันเนี่ยอ่านหนังสือเยอะมากเลยจะได้ไปแนะนำเขาหน่อยว่าเอ๊ะมันดีหรือมันไม่ดีกันแน่
ครับผม
คำว่าเยอะมากเยอะขนาดไหนต้องถามนะคะบางคนเห็นเพื่อนอ่านหนังสือวันละชั่วโมงบอกโอ้ยอ่าน
อืม ค่ะ
ครับ
เยอะจังฉันไม่เคยอ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออค่ะ
จริงๆอย่างที่บอกค่ะเราอ่านได้เต็มที่ถึงวันละ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ครับ
ได้ถึง 8ชั่วโมงนะคะแต่แบ่งเป็นช่วงๆพัก
เลยนะ ค่ะ
ครับ
บ้างนะคะเพราะฉะนั้นในความเห็นของดิฉันมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะบ้างนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ8ชั่วโมงอ่านได้แต่ว่าให้อ่านเป็นช่วงๆเป็น
ครับ
เป็นช่วงๆ
พัก
ครับ
คำถามข้อต่อไปค่ะ
ข้อต่อไปครับคุณผู้ชมถามว่าอยากได้เทคนิคการพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะว่าจะต้องไปเตรียมตัวในการสอบครับมีอะไรบ้างนอกจากนอนตอนกลางคืน
เออ ค่ะ
เอ๊ะนอนตอนกลางคืนเป็นเทคนิคตรงไหนฮะ
เพราะว่า <laughs> อาจจะไม่ได้แปลถึงการนอนอย่างเดียว การพักผ่อนหมายความว่าออกมาจากการหมกมุ่นในเรื่องนั้นๆค่ะ
ให้สมองได้ผ่อนคลาย
อืม
เช่นอ่านหนังสือก็หยุดอ่านสักครึ่งชั่วโมงไปวิ่งออกกำลัง
ครับ ครับ
ฟังเพลง
กายไปฟังเพลงไปดูหนังที่แบบมันสนุกสนานตื่นแบบสนุกสนานผ่อนคลาย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็นั่งรับประทานอาหารเป็นการผ่อนคลายออกมาจากสิ่งแวดล้อมเดิมก็คือการพักผ่อน
ครับ อืม
อื
ได้
อ
มืเป็นเขาเรียกว่าเป็นการรีแลกซ์
ม
รีแลกซ์ใช่ค่ะ
สมองเออ
ครับ
แนะนำน้องค่ะวิธีการที่ดิฉันใช้บ่อยมากเลย
ครับ
รดน้ำต้นไม้
อ๋อ
เออคือพอทันทีที่รดน้ำต้นไม้ปุ๊บมันเย็น
อืม ครับ
มันเย็นด้วยแล้วมันก็จะมีกลิ่นต้นไม้เออมันสบายเหมือนกันนะ
อ๋อ
ครับ
คือมันรู้สึกว่ามันได้พักผ่อนนะแล้วก็กลับไปอ่านใหม่ลืมหมด
อืม มีหน้าวันๆไม่ค่อยคุณลัคนาไม่ค่อยทำงานเลยนะฮะ
เนี่ย
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้รดต้นตะบองเพชรที่แกปลูกหน้าคอมพิวเตอร์แฉะไปหมด
อ๋อ แล้วมันเน่าไหม
แฉะ
เลยฮะ
คะ
เน่า
ต้องตามแม่บ้านมาถู
ไม่เน่าก็แห้งไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยอ้าวต่อไปค่ะ
<laughs> เอาคำถามข้อต่อไปครับ
บอกว่า ทุกวันนี้นะคะรับประทานวิตามินอยู่ทุกวันเลยค่ะแต่ไม่ทราบว่าจริงๆแล้ววิตามินตัวไหนหรือกลุ่มไหนที่จะมาช่วยบำรุงสมองโดยตรงเลยค่ะ
ครับ อืม
เขาวิจัยแล้วเพราะกลุ่มวิตามิน B ค่ะ
ครับ
วิตามิน B
ทั้งกลุ่มเลยนะคะแล้วก็เจาะจงก็คือ B6 B12
อืม
นะคะพวกนี้บำรุงสมองแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ธาตุเหล็ก
ค่ะ
แคลเซียม
ครับ
พวกนี้บำรุงสมอง
ถ้าเกิดไม่ใช่อาหารเสริมวิตามิน B6 B12 เนี่ยหาได้ตามอาหารไหมคะ
ข้าวซ้อมมือ
ใช่ธัญพืชข้าวซ้อมมือนะคะในเนื้อสัตว์ก็มี
เออ ค่ะ
ครับ
ในพืชทุกชนิดวิตามิน B ไม่ได้หายากเลย
ครับ
อืม
เพียงแต่เราไม่ค่อยทานเอง
แล้วเหล็กกับแคลเซียมล่ะครับ
เหล็กเนี่ยก็อาจจะมาจากกลุ่มพืชผักสีเขียว
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็พวกตับสัตว์ทั้งหลายนะ
อืมอืม
ครับ
แคลเซียมก็มาจากกลุ่มนม
ครับ
งาดำ
อืม
ครับ
พวกนี้จะมีแคลเซียมเยอะนะคะ
ค่ะ
ครับเอ๊ะงาขาวนี่มีแคลเซียมไหมครับ
สัตว์ งาขาวแคลเซียมจะน้อยกว่างาดำค่ะแล้ว
อืม
อา
ก็พวกสัตว์ที่เรากินพร้อมกระดูกปลาเล็กปลาน้อยอะไรเงี้ยมีแคลเซียมเยอะค่ะ
อืม
คุณลัคนานี่ทานไก่นี่ทานทั้งกระดูกเลยนะฮะ
อ๋อดีค่ะเคี้ยว
หมูก็ทั้งกระดูก
<laughs> กระดูกอ่อนใช่ไหมคะ
เคี้ยวเป็นวัน
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อน
แข็งๆเลยแทะเลย
อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่แน่ใจว่าได้รับในปริมาณที่เหมาะสมหรือเปล่าก็หาอาหารเสริมมารับประทานเนาะ
ครับ ครับ อืม
ได้ค่ะมันง่ายกว่าเยอะค่ะเพราะว่าชีวิตประจำวันบางทีเลือกไม่ได้
เออ ค่ะ
ครับ
บางทีกะจะไปซื้อเขาปิดร้านแล้วเพราะเราเลิกงานค่ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
หรือไม่บางนี้วันนี้อยากออกไปซื้อแต่ไม่ได้ออกเพราะว่าเหนื่อยอยากนอนพักผ่อน
ครับ
อืมค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
บางคนบอกว่าเลิกงานดึกกลับ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านดึกบางที
อ๋อเขาปิดแล้ว
หาอาหารที่เขาปรุงสุกใหม่ๆลำบาก
ค่ะ
ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตลอดเลย
โอ้
แบบนี้อาจจะต้องใส่เนื้อหมูหรือว่า
แย่นะ
ต้องใส่เพิ่มใส่ผักเพิ่ม
เนื้อไก่หรือใส่ผักหรือใส่ไข่อะไรลง
ไม่แต่ถึง
ค่ะ
ไปเพิ่ม
จะใส่แต่ว่ากินซ้ำๆมันก็ไม่ดีอะ
เติมเติม ใช่ค่ะจริงๆแล้วการกินบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะแย่เสมอไป
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่สิ่งที่เป็นสารปรุงแต่งรสของเขานั่นแหละเป็นสิ่งเจือปนตัวเนี้ยที่เรากลัวกัน
ครับ อืม
อืมค่ะ
มันก่อให้เกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย
ครับ อื
อ๋อ
ถ้าบะหมี่จืดๆธรรมดานี่ไม่มี
ม
ไม่มีปัญหา
ปัญหาค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่บะหมี่จืดหมดแล้วฮะเพียงแต่เราเนี่ยปรุงเอง <chuckles> ส่วนมากเอาไปคำถามข้อต่อไปดีกว่าครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมถามว่า ลูกดิฉันอายุ 10 ขวบค่ะ
จ้ะ
นะฮะอยากให้ลูกรับประทานอาหารเสริมไว้ตั้งแต่ตอนนี้จะได้ไหมคะ
ค่ะ
หรือยังเด็กเกินไปถ้าควรได้เนี่ยควรจะรับประทานอาหารเสริมตัวไหนดีครับ
ตัวไหนเออ
10 ขวบโตแล้วทานได้ค่ะ
นั่นน่ะสิคุณ
ครับ
ทานได้นะคะ ก็กลุ่มโอเมก้า 3 กลุ่มน้ำมันปลา
ครับ
กลุ่มโคลีน
อ
ครับ
ซึ่งมันเป็นอนุพันธ์ย่อยของกลุ่มวิตามิน
า
B นะ
ครับ
ค่ะ
คะโคลีนทานได้ แล้วก็กลุ่มโปรตีนทุกชนิดนะคะทานได้หมดโดยเฉพาะโปรตีนจากพืชโปรตีนจากถั่ว
ครับ ครับ
อืม
เหลือง
ครับ
ค่ะ
จะเป็นโปรตีนที่สามารถดูดซึมได้ดีด้วยนะ
ค่ะ
อืม
คะ อันนี้บำรุงสมอง
แคลเซียม
แคลเซียม
10 ขวบนี่ป
ครับ
นะคะ
.4 เนาะประมาณป .4 เออ
ป .4 ค่ะป .4
เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้อาหารเสริมเขา เร็วขึ้นด้วยเนี่ยก็ทำให้เขามีการพัฒนาในเรื่องของสมองและร่างกายได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ ดูร่างกาย
ค่ะ
นะครับ
เป็นหลักด้วย
ครับที่สำคัญครับดูแลเรื่องของร่างกายน้องๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับที่จะดูแลในเรื่องของคุณภาพทางด้านจิตใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
EQ
คุมอาหารแล้วก็คุมในเรื่องของจิตใจด้วยเพราะว่าจิตใจถ้าดีคิดดีคุณพ่อคุณแม่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับมันก็จะมีผลในการที่น้องจะเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ
นะคะ
ค่ะ
เขาเรียกเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับเรื่องราวดีๆครับที่วิทยากรคนพิเศษของเราวันนี้ครับมาเล่าสู่กันฟังครับรวมถึงไขข้อข้องใจนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านสงสัยด้วยครับขอบพระคุณครับเภสัชกรหญิงวิจิตราตงศิริหรือคุณเชอรี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ช่วงหน้าครับคุณลัคนาครับคุณผู้ชมครับเราจะกลับมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีกว่าครับช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันครู่เดียวครับ
ค่ะ